ทุกคนอยู่เป็นเพื่อนหนูก่อนอย่าเพิ่งทิ้งหนูไปมาอยู่กับหนูก่อนทุกคน จริงๆคือหนูก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมหนูถึงได้มาไลฟ์นี้นะคะเพราะว่าหนูอะกลัวผีมากๆเลย ก็คือจริงๆคือหนูอะไม่รู้ว่าหนูโดนแกล้งหรือเปล่าเพราะว่าหนูอะกลัวผีมากๆแบบไม่เคยคือไม่ชอบฟังเรื่องผีเลยทุกคน ทุกคนคือหนูไม่ไหวตั้งแต่อยู่ในไลน์แล้วรู้ป่ะคือหนูแบบอยากจะแบบปิดไลน์แล้วเพราะว่าหนูแบบคือมันสนุกนะคะมันก็แบบมันสนุกจริงๆแต่ว่าคือหนูกลัว มากๆแล้วยิ่งเขาเล่าเรื่องแบบตอนเรื่องสุดท้ายที่เขาเล่าเรื่องบ้านอ่ะคือเมื่อกี้หนูถามพี่แจ็คว่าแบบ พี่คะแบบถ้าเกิดสมมติว่าอย่างเงี้ยต้องทำยังไงใช่ไหมเขาบอกว่าเออก็ ทำใจแล้วกันเออ คือเขาตัดได้แต่เราตัดไม่ได้ไงทุกคน คือทุกคนแบบว่า หน้าแบบเนี้ย เหมือนแบบ ก็เคยฟังบ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย หรือแบบแล้วเหมือนพี่แจ๊คบอกว่าเออเนี่ยเหมือนแบบตอนหลังใช่ไหมเขาเหมือนพูดคุยกันทีหลังอะไรเงี้ยเขาบอกว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวแบบ ชวนไปป่าช้าอะไรเงี้ยเด็กๆคือหนูแบบก็อยากไปอยู่แต่ว่าหนูก็กลัวอยู่ อยากหมายถึงว่าอยากไปแบบไปร่วมงานกับพี่นะคะแต่ว่าหนูกลัวค่ะ พี่เขาบอกว่าคนเจอคือคนร่วมรายการนี่โอ้ my god งั้น ยังไงดี ยังไงดีเลิกๆไปหมดแล้วคือจริงๆป่ะเล่าเรื่องแรกมาพี่สิกเล่าเรื่องแรกมาหนูก็แบบโหเรื่องหนู soft ไปเลยอะเรื่องหนูคือแบบ soft ไปเลยแล้วแบบไหนจะพี่แพนด้าอะไรอีกคือแบบ เฮ้ยมันแบบมันแล้วมันแบบภาพมันคิดตามอะทุกคนมันแบบมันเห็นภาพขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ยคนนี้แบบนี้นะแบบนี้นะ เอ้ยหนูกลัวทุกคนทำไงดีอะช่วยคิดหน่อยดิ นะคะอีกรอบนึงตอนแรกเมื่อกี้นี้แบบตอนคุยจบเขาให้ถอดนี่แบบ อันนี้ก็เลยถอดแต่ว่าห้อยไว้ก่อน คือหนูกลัวมากจนหนูแบบเอามาห้อยอะหนูแบบเตรียมตัวมากวันเนี้ยแล้วหนูไม่คิดว่าแบบเรื่องเขาจะน่ากลัวขนาดนี้ทุกคนหนูคิดว่ามันจะเป็นเรื่องแบบ เออคือเราก็ไม่เคยฟังเรื่องพวกนี้ด้วยแหละ คือตอนที่หนูแบบนั่งไลฟ์อยู่หนูแบบมองซ้ายมองขวาเพราะว่า หนูกลัวมากหนูแบบมองไปเรื่อยๆแบบกลัวเข้าใจไหมกลัว เขาเอาหนูมาแกล้งปะเพราะทุกคนเขาดูแบบ ไม่กลัวทุกคนเขาดูแบบพี่จอนอดูชิลมากดูแบบ อย่างเงี้ยหลังจากที่เขาเล่าเพราะว่าเป็นคนที่ไม่เคยฟังเรื่องผีอะไรอย่างงี้ด้วยไม่ชอบฟังก็เลยแบบเวลาใครเล่าเรื่องผีปุ๊บจะเดินออกจากวงแล้วก็จะแบบอยู่ในโลกคนเดียวเพราะว่าพอฟังอ่ะมันจะหลอนอ่ะคือเขาเล่ามาแต่ละเรื่องแล้วคือแบบพี่จอนอบอกเอ้ยเดี๋ยวแถมอีกเรื่องนึงแล้วคือเรื่องสุดท้ายก็คือพีคมาก แบบ พีคไปไหนอ่ะหนูกลัว ทำไมทุกคนเขาดูไม่กลัวกันเลยอะตอนแรกจะจบไลฟ์คืออยากจะบอกเขาว่าพี่มาอยู่นอนด้วยกันใช่ไหมแบบว่าพี่แพนด้าพี่แพนด้า มาหาหนูหน่อย หนูกลัว แล้วหนูก็แบบพี่สิกก็คือไม่กลัวเลยอะพี่สิกหนูอะพี่สิกของหนูพี่สิกก็ไม่กลัวเลยหนูแบบพี่สิกพี่สิกไม่กลัวเลยเหรอคือเหมือนรู้แหละว่าพี่สิกเป็น expert แต่ว่า ก็คิดว่าจะแบบในไลฟ์นี้ก็ต้องมีคนที่โดนแกล้งมาเหมือนหนูแหละมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็นภาพมโนของเราขึ้นมาสมมติว่าคือปกติหนูฟังคนเล่าเรื่องหนึ่งเรื่องผีอะตอนเด็กๆตั้งแต่จนถึงปัจจุบันอะ หนูจะหลอนมากแล้วหนูจะไม่ฟังเรื่องผีเลย แต่ว่าหนูอะ คือหนูฟังพี่แจ๊คพี่แจ๊คเป็นคนที่เล่าสนุกมากแต่ว่ามันน่ากลัว <laughs> มันน่ากลัว ไม่กล้าลบหลู่เรื่องพวกนี้นะคะก็ไม่ลบหลู่แล้วก็ขออนุญาตก่อนนะคะที่แบบมาพูดก็เป็นแค่สำหรับงานหรือว่าสำหรับวันนี้เท่านั้นนะคะไม่ได้มีเจตนานะคะ โอเครู้สึกปลอดภัยขึ้น รู้สึกปลอดภัย รู้สึกปลอดภัยทุกคนเสียงก็เริ่มหลีๆลงเพราะว่า ขอบคุณมากเลยจริงๆนั่นแหละก็วันนี้ โอ้ยกอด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  โอเคโอเคหลับได้อยู่ ได้อยู่ หลับได้อยู่ก็วันนี้ก็ฝันดีนะคะทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย ทุกคนอย่ากลัวนะ ทุกคนแบบว่าบอกตัวเองไหมว่าไม่ต้องกลัว จะไม่กลัว จะพยายามไม่กลัวค่ะ ทุกคนด้วยนะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย ฝันดีนะ